สวัสดีจ้าพี่น้องเปิ้งไปทุกคนทุกคนมากินต่อลุยต่อโอ้ยว่าข่อยว่า เอา เอาใหม่เอาใหม่อันนั้นมันเอาได้แล้วอันนี้น้ำพริกปลาทู แล้วก็อันนี้ผัดหมู หมูลูกชิ้น อันนี้ผัดปลาดุก แล้วก็อันนี้ แกงหมูใช้พูใช้พา แล้วก็อันนี้ผักต้ม ผักต้มผักลวกแล้วพี่น้องเอ้ยมา มากินน้ำกันจวดจวด
พัดลมมันดับไฟมันดับลูก
มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อจวดจวดจวดจ้าจวดจวดเจ็ดเจ็ดจวดเจ็ดจวดจ้า
พัดลมมันดับ
จวดเจ็ดจวดจ้าจวดจ้าจวดเจ็ด
ไปนั่งหน้าบ้านไป ว่าแมวมันจะแย่งกินนะแม่แต่ต้อง
ตาย
ไฟมันดับ
ไฟดับแม่
ไปมานั่งตรงนี้
ไม่เห็นมันประกาศเลย
มันประกาศตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเขาบอกมา
เลย เลย อ้าว ไม่เห็นรู้เรื่องเลยวะ
อะไร
ไฟดับ ปกติมันต้องประกาศตามสาย
แล้วเห็นประกาศเช้าน้องน้องต้องน้องก็ไม่ได้ยิน
มันประกาศประกาศจังว่า
ถ้าผักก็ไม่ต้องกินกินแต่เอาน้ำมา เออไม่กิน กินมันอร่อยดี
หลายคลิปแล้วพี่น้องมา เดี๋ยวแก้วก็ต้องนั่งแล้ว สวนอันนี้มา นั่งแม่มสวนนี้ แดดมันจ้อง นั่งอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย นั่งมันอย่างนี้แล้วไป แดดมันไปส่องหน้ากูเลย นั่งเห็นข้างนี้
ไม่มีไฟ
ไม่มีไฟ
ร้อนมาก
เสียงหาไอ้ไก่ เสียงอะไรก็อย่างนั้น
โอ้ยจะไปทำงาน เปื้อนเปื้อนเปื้อนไหน
มากินข้าวเร็ว
ไปเติมน้ำมันไหนสายอะไรสิ
ตัว
ตัวไทยกินเองได้ปะ กินได้ปะลูก น่ากินจังเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันแซ่บๆ ไฟดับพี่น้องเอ้ย บ่เห็นรุ่งเห็นหนเลย ไฟดับ
เออ กินไปเถอะ รอนิดเดียว อ่ะ กินน้ำ นั่งลงนี่
น้องหัดกินดิสกาย หัดให้อย่างยายทำให้กินน่ะ
มันร้อน เอาทำอย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ เอานะ ดูดนะ เน็ตไม่มี ดูนี่ นั่งลง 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 เป่าก่อน นี่ตัวเองดูได้แค่นี้ เน็ตไม่มี ไฟดับ
มาเด้อพี่น้องป้องปายทุกคน ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง หันหน้าหันหลังบ่เห็นลุง บ๊ายบาย